วันนี้วันที่14ธันวาคม2567เป็นวันที่23ที่ข้าพเจ้านายญี่ปุ่นโนเถื่อนขอถวายเสียงสวดเสายพระสูตรพระดิษฐานมณฑลนทางขอถวายเป็นพุทธบธูชาตามบูชาสัง่งกบวนาและยุรารบุษฐานได้กทข้าพเจ้าทรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิแลอดพ,พัชรสินะในบทสวดอย่างต่อเนื่องโดยเทือน สัปมันตาจักกวาเหลุอัตตาจันตุเทวตาสัทธัมมังนิปตาจัสสะสุนันตุสักขโมกตังสักเคกามีจารุเปฆิริสิกตะเถเคจันทาลิเควิมาลีทีเปรักเถจักฆามีตารุปนาคเนเคหะวัตวุหิเกเตภูมามา จาชันตุเทวาชลทธาวิสเมยักขันทาคาติทัตถะสักเกยังมุนิวลาจังนังสาธะโวเมสุนันตุธรรมสัตวัคคารุอิยมพันตาธรรมสังวัคคารุอิยมพันตาธรรมสเมยการุอิยมพันตาหนโมตัสสะภะวะโตุระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมัสสะะวตุระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมัสสะะวตุระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะ พูทางสันังกฐานามิทำมังสัรนิษฐาามิสังฆังสนานามิทุติยปีพูดทางสันามิทุติยปีทำมังสนนิษฐานามิทุติยปีสังขังสันังกามิตัดยปีพูดทางสันนาามิิทัดยปีทมังสนาามิตัดยปีสังฆังสนนิษฐาามิหนาที่มีสานังอัานยังพุทโมีสันังรรางเอเทนะสัจวัชนะโสทีมีหตุสัพพานทีมีสานังกัญญาตโมมีสารังวังเอเทนัสสัจา ที่มีสันนิษฐางสังคมมีสันนิษฐานแรงเอตนะสตว์ชินาสุทิมีหตุสัพพธาเยวมีสุตังเอกังสมายังภควาสังเกสุวิหารติกะปิละวัตุสมิงมหาวันีมหาตาภิคุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิคุสตเตหิสัพเปหิระเฮวะอารหะเตหิทัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยกุมเยนะสันนิปติตาโหติภควันตัง ทัศนายพิกุสังกัญจะอัตโขจะตุนตังสุทธาวาสากยิน um. ังเทวนางเอตระโหอายงโขปะขวาสังเกตสุวิหารติอภปีลาวัตถุสมิงมหาวานีมหาตาพิกุสังเกนะสติิงปัญปันจมัตเถหิปิกุสตหิสัพเพหวะอารหาเตหิสทัหิจะโลกาทุหิเทวตาเยกุมเยนะสันนิปตตตตาโหติภะะวันตังทัศนายนพิกุสังกัญจะ ยานุนะมยมปีเจนะปะกวาเตนุปสังกเมนยาอุปัสังมิตวาพระวกโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยาปินมีนภราปุสิโสสัมมิชิตตังวาภาหังภาษาเรยะภาษาระดิตตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวัมีวะสุธาวาเสสุเทวสุอัตตะหิตะภะขวโตปุระตัวปะตุละหังสุอัตโขตาเทวตาปะวันตังอภิวาเทวตาเอกะันตังอัถสุ เอกะมันตังที่ตาโขเอกะทิวตาปะกวนโตสันิเกอิมังคตาถังอภาสิมหาสมโยปวันตัสมิงเทวกายาสมคตาอาคาตัมาหิมังธรรมสามายังทักขิตาทิเอวะปะพาสิตาสังคันติอัตาโขอัปาราเทวตาปะควัาโตสัติเกอิมังคตาถังอภาสิตันตะพิขโวสมาทัสสงุตตังอัตโนอุจุกะมะกัมมังสุสาระทิวะเนตตา ตานิขเหตว่าอิทีนารักขันติปันติตาติอัตโขปาราติวตาภคะวันโตสันนิเกอิมังคทาังภาสิชิดวากีลังชิดวาปรีคังยินทะกีรังโอหัจเจเนชาเตเจอันติสุทธาวิมาราจักกุปตาสุนันตาสุสุนัาติอัตโขอปาราเทวตาภคกวันโตสันติเกอิมังคทาังภาสิเดเกจิพุทธังสนังคตาเสนาเตขามิสันติอภยภูมิงปะหาและมังุสังเหหัง เทวะกัญังปาริปูเลสันติติอตัโขภะกวาภิกขุอภันเตสิเยกุมเยนะพิกเวทะสัสุโลกะโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติคัตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคันจัเยปิเตภิคเวอะหิสุงอติตามันทนังอปปาโตสัมมาสัมุทธาเตสัมปิภะคาวันตานังเอตตปะระเมยะติวตาสันนิปฏิตาเออะหุสุง เสยยาาปิไมหังเอเอตระหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติคณาคัตมะทนางอราหันโตสมมาสัมพุทธาเตสัมปีประคาวันตานังเอตาปะระเมยยาติวตาสันติปติตาปวิสันติเสยยาาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสมิงพิกเวเทวตากยังนามานิกิตตายสมีพิกเวเิวตกานังนามานิเทสิมาพิกเวเพเทวากาังนามานิตังสุนถา สาธุกังมานัสีกะละทถจะอโลทะพาสิสามิติเอวังพันเดิติโคเตหิโคภะวโตปจจโสูงภะกัปตาภะขวาเอตะเข้ตโตทวะสิโลกาบรรลุกันสมิยัตากุมมาตาสิตาเยสิตาคีริคัมพรังปะหิตตตาสมาหิตาผุถูสีหารสันทีนาโรมะสัมมุโนโอทาตมะนาสาสุทามิปัสนามะนาจลา พินโยปัญจัตเตยันวาวันวาเนก้าปิละวันตะเวตาโตอมันตยีสัทธาสวเกีสรรเนรเตเทวกายะพิกตาเตวิชานาถาวิกโกเตจะอะตามปะกระุงสุตวะพุทธศาสสนำเตสัมปาตุระหงยานางอาณาอามนุสานางทัสนาำอัปกสตตะมัตคุงสหจังอาถาสตริงสตังอิกีสหานางอามาณสติสัสทุง อัพเกเกนันทมัตตคุงทิสาสัพพาปุพาภคุงตัดจะตสพังอภิญญายะวะภักคิตานังจักขุมาตัตโตอมัาติยะสัทธาสาวกเกสาณีลเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาถภิกโวเยวุหังกิตตายิสมิงกิลาหิอับนุปุสโผสัตตาสาสังวายขาภุมากาปิละวันตปาอิทธิบันโตชุติมันโตยายยานน้อสัตสีโนโมธะรมนาภิกงมพิกุณังสามิติวมนัง จ่าสหัสหาเหมวัตตายักขานวันติโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันวันวันโนอันนัมมนโตยสสิโนโมทามานาภิกขุงภิกขุนังสามิติวันนงสาตาคิลาติตาหัสหายักขานวันติโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนัมันโตยสสิโนโมทามานาภิกขุงภิกขุนังสามิติวันนงอินเจเตโสตหัสสายาคานวันติโนอิทธิมันโตจุติ วันน้ามันโตยสัตสีโนโมทัพมนาพิกกมุงพิกุณังสามิติมนังเวสามิตาปัญจสตายักขานน้ามันจิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันหนามันโหนวันหนามันโตยสัตสีโนโมทัพมนาพิกกมุงพิกุณังสามิติมนังกุมพิโดราชะหะอิโกเวปุลรษานิเวนิเวสานังพิญโยนังสัสสะต่หังยักขานังปายิปริูปาสติกุมพิโดราชะหะอิโกโสปาคาสามิติมนัง ปุริมจัะที่สังราชาทธารัตโทปัสสะสติคันทพานังอธิปติมหาราชายสัสิโสบุญตปีทศภาคะโวอิทนาวะมหาปารายิทิมันโตสุติมันโตวันะมันโตยสัสิโนโมทะบนาภิกขบงภิกุนังสามิทิมนางทักขีนันจะที่สังราชาวิรุโหตปัสสะสติตุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสิโส ปุญตปิตัสสาปะคะโวอิทันามะมหาภราอิทิมันโตสุติมันโตวันนมันโตยัสสัสิโนโมทัปนาภิกขุงภิกุณังสามิติกุณังมัจฉิมัจจติสังราชาวิรูปขโภปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสัสิโสปุญตปิตัสสาปะคะโวอิทันามะมหาภราอิทิมันโตสุติมันโตวันนมันโตยัสสัสิโนโมทัปนาภิกขุงภิกุณังสามิตริงวะนังอุตตารัญจัติสังราชากุเวโรตปาสติ ยักษขานังอธิปติมหาราชายสัตสิโสคุณตภีร์สาภะคะโวอิทนามะมาภะมาหะมาห์ปาราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโนยศวันนบันโตยศสัตสิโนโมูลธรรมนาภิกขบุญภิกขุนังสามิติมนังปุริมาทิสังทัศน์รับโถทักขิเนนะวิลูกะโกปัจฉิเินะวิลุปะโขกุลิกุเวโลอุตตรันิสังจัตตโรเตมหาราชาสัมมันตาจัตตุโรทิศาธทมทัน ทัน ality, ทะทนลาอัทสุอวัตเนกปิวาวัตเถทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูปัญจนิราชถามายากุเกทุเวเกทุวิทูกะวิทูโตสาหัสจันทนโนกาเมเสโทจากินุกันทุมินิคันทุจัปะทปะนาโทโอปะมัตโยจัเทวสุตจัมัตตาดิ จิตตเสโนจากคันทพโพนโรราชาชนโชโกอาคูปัญจสศิโขเจวติมพดูสุยวัจจสาเอตีจันเจจารชนโนคันทพโหสหราชุภิโมทมาณะอภิกามุงพิกุลังสามิติงวะนางอาถาคูนาคภาษนาคาเวสาลาสหตัจกากัมพระราัสอาคูบายาคสหญยาติปิยบุนาตถารัตถาจะอาคูนาคนาคายะสิโนเอลาวโนนักนาโคโสปะฆะสภิติงวะนาง ยีนาคราเชสหาสสาหาจาิทิพาทิชาปขีวิสุจักขคูเวหายาสาเตวนะนัมัญชป,ปตาจิตาสุปนอิติเสนามานังอภายันตาธานาคาราชานสิสุป,ปัตโตเขมากาสิพุโทโธสาธาสิวจิหิอุปัจเจเนตันาตานาคาสุปันาสารมักสุสุทางชิตาวชิตะหะเทนะสมุททางอสุอสุราสิตา พาตโลสาวัสะเสเตอิทิมโตยะสัสิโนกาลก,กัญชามหาพิสมาสอสุราธานะาเวคาสาเปปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนม,มุจิสหะสตัญจะภริปุตานังสัพเพเวโรนมากาแกาสันสนสันสนสันนหิตวาพระนิงเสนางลาหูพันลาหูพันทะผูกาขมุงสมโยธนิพันตเตพิคุนังสามิติมวนางอาโป,ปาจัเทวาปัถฐาปีจะเตโชวายย ตาาขับมุงวะรุณาวะรุณาเทวาโสมูจชะสาสะมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสัตสีโนท่าเสตเสสะกายาสัพเพนนวันติโนอิทิมันโตสติมโตวันณวันโตยัสัตสีโนโมทัพมนะภิกมุงภิกุณังสามิติมนังเวนทูจัะเทวาสาอาลีจชะ อาสมาจะทุวายมาจันทันสูปุสันนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสัตสุริยสัตปุษาสูปะสุนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตานักขันตานิปุรกิวาอาคูมันทะพราหะก,กะ วาสุนังวัสโวเกเสโทสักโกปะระปุริตะโททัาเสเตสิทากายาสัพเพนันวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวะทัมันโตยัสัสิโนโมทมนะอภิกามุงภิกุนังสามิติวะนางอาถาคูสางภูเทวาชัมะคารคิลาคริชัมะมังคิสิขาขิริวะ อริทกาจะโลชาจะอุมาบุผานิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอัจจุตาจะอเนชกาสูเสูเลยะลุจิตาอาคูอาคูวัสสินิสโนท่าเสตเสตชากายาสัพเพนนวันติโนอิททิมันโตสติมันโตวันนวันโตยะสสินโนโมทัปมนอภิกมงภิกขุนังสามิทิงวุนังสมาณะมหสัมาณะมนุษามนุษสัตตมา อิิคิตาณพุ้สิธาอาคูอาคูมโนตปัตูศิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตาวสิโนปะราคามหาปะราคาอาคูเทวะเยสัสสีโนทัศิเตสทิการยาสัพเพนวันติโนอิทธิที่มันโตจุติบันโตบรรณบรยสัสสีโนมุทห์มนอภิกะบุภิกุนังสามิติมนังสุกากรุมมาหากุราอาคูเวคะนัสาสะโอทาตะยานตามโคอาคูเทวะวิจักขนา สถามันตามหาราคาชาวิสากาจจจสิโนทนะยังอาคาปัชุนโนโยทิสาอภิวันสติทศเสเตชะสักกยาสัพเทนารวันติโนยิทธิมันโตทุติมันโตวันนันโนยสัสสิโนโมทัมณะภิกขุงภิกขุนางสามิติงวรังเขมิตาดุสตายามากัตถาการกัจจสิโนลำพีภิกาลาละมาเสธาโชตินามาจะอัสวา นิมาตดิโนอาคูอัถาคูปะระนิมิตาทัตเสตเสสิกายาสพเพนวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตสีโนโมทามะนะอภิกามุงพิคุณังสามิตินกวานังสัทเตเทวะนิกายาสพเพรวันติโนนามันวเจนะอาคาชุงเจจันเจทัสิสาสหปะบุตตะชาติมอะมกิลังโอคะนิคามาสาสวังทักเขโมขะมัตตนาคังจันทวะอาสิตาติตังสุพรามาปะระมัตโตตะ อุนตาอิทธิมโตสหสนังกุราโรติโสติโสจะโสปาคะสมิติงวะนังสหสพรามระโรกานังมหาพรหมาทติกติอุปปันโตชุติมันโตพิมมากโยสัสสัสสิโสทัสสิเตทะอิสระอาคูปัญเจกะวัสติโนเตสัจจะมัชตุอาคาใยตัวปาริวัติโต